สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้เป็นวันฝึกลูกนกเป็นวันที่สี่ นะครับ ก็ยังปกติยังไม่มีหาย มีแต่เกเร ลงกรงช้าค้างคืนสองคืนอยู่ตัวเดียว แล้วลงได้หมดตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ พยายามให้มันเกาะอยู่ที่กรงอย่างเดียว นะครับตอนนี้นกยังไม่ยังไม่บินขึ้นสูง บินแค่รอบๆกรง นี่อากาศดีก็เลยปล่อยมาอีกวัน นะครับ ถ้าวันไหนมีมีฟ้ามีฝนนี่ก็คงต้องหยุด นี่ก็เอาพวกอืม ถั่วลิสงตากแห้ง บี้บี้ให้แตกๆนะครับ โรยที่หน้าแท็บ ให้นกมันเชื่อง ส่วนตัวไหนไม่กินอิ่มข้าวแล้วก็ไปเดินเล่นบนหลังคา ก็มีสมาชิกชมวิดีโอแล้วก็ ถามว่าขายตัวเท่าไหร่นก ก็ไม่ได้ขายนะครับ เลี้ยงไว้ไว้แข่งที่สวย นะครับไม่ได้ไม่ได้ขาย แล้วก็มีสมาชิกบอกอยากจะ อยากจะขอเบอร์แอดมิน ครับ อยากจะมาเที่ยวกง ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าช่วงนี้ ช่วงโควิดระบาดรุนแรง นะครับ กงดีเคก็ยังไม่ ยังไม่รับแขกนะครับ ต้องขออภัยมาในณที่นี้ จะมีที่จะมาก็คือคน รู้จักคุ้นเคยกันมานานนะครับ รู้ประวัติว่าเป็นคนกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงกับโรคโควิด แต่ถ้าช่วงนี้ท่านอยากจะรู้จักกับนกคุณเสียนี่ก็สามารถ เข้ามาร่วมกลุ่มได้นะครับ กลุ่ม Line Square นะครับ เรียกกลุ่ม Line Square ไม่ใช่ Line ไม่ใช่ Line กลุ่มธรรมดานะครับ เป็น Line Open Chat ท่านสามารถเข้ามาได้นะครับเดี๋ยว เข้าได้สองทางคือหนึ่ง เข้าทาง หมายเลขโทรศัพท์มือถือของแอดมิน นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะครับ โดยท่าน เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็น ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ของ ของโทรศัพท์นะครับ แล้วไลน์ก็จะเด้งมาเป็นไลน์ส่วนตัว นะครับ เมื่อเด้งเป็นไลน์ส่วนตัวมาเสร็จท่านจะต้องทักมาว่าขอเข้ากลุ่ม นะครับ ขอเข้ากลุ่ม We Love Pigeon กลุ่มนกพิราบแข่ง ซึ่งตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยกว่ากว่าสมาชิกนะครับ ครับเมื่อเข้ามาแล้วก็เราจะมีกฎกติกาให้อ่านว่าควรจะปฏิบัติตนยังไง นะครับ จะทำให้กลุ่มอยู่ได้อย่างมีความสุขมีความสนุกสนานในการแข่งนกนะครับ ส่วนวิธีการเข้า วิธีที่สองคือ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ให้ ให้บนหน้าจอเนี่ยนะครับ จะขึ้น คิว อาร์ Code ท่านก็สามารถเอาเครื่องของท่านเนี่ย อ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย นะครับ หรือไม่ก็ท่าน Copy คิว อาร์ Code ไปไว้อีกเครื่องหนึ่ง เป็นภาพนิ่ง แล้วท่านก็เอาเครื่องที่จะเข้าไลน์เนี่ยจะเข้ากลุ่มเนี่ย อ่านที่ คิว อาร์ Code ก็เข้าได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็ใส่ชื่อใส่ ใส่ชื่อใส่รูปให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้รู้จักหน้าตากันว่า ใครเป็นใครนะครับ บางคนชื่อซ้ำกันก็เราไม่รู้ว่าคนไหน เขียนเหมือนกันอีกนะครับ นี่อากาศดีนะครับ ลมมีลมพัด ลมพัดโชยมา ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หน่อยๆ ก็สายอีสานนี่ยกเลิกไปแล้วนะครับสมาคมแข่งนกพิราบไทยในกรุงเทพ ก็แจ้งให้ทราบทั่วกันว่ายกเลิกไปแล้วเนื่องจากการระบาดของโควิด ถ้าระบาดยืดเยื้อไปอีกเดือนสองเดือนนี่สายใต้ก็คงจะมีปัญหาอีกแหละก็จะแข่งไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าลากยาวไปถึง สายเหนือก็ไม่รู้จะแข่งได้ไหม นะครับต้องทำใจหน่อย เพราะฉะนั้นการลงทุนเรื่องนกช่วงนี้อย่าลงทุนเยอะ เอาแบบ ห้าสิบห้าสิบแข่งก็ได้ ไม่แข่งก็ได้ นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ การเวลาผ่านไปเนี่ยโดยที่การแข่งขันหยุดนานๆนี่มันก็ทำให้วงการนกพิราบเนี่ย ก็สะดุดหยุดลงนะครับสมาชิกก็จะมีหดหายไป สมาชิกใหม่ไม่ต้องพูดถึงหรอก ไม่มีหรอก มีน้อยที่เข้ามานะครับเพราะว่าการลงทุนเลี้ยงกรงนกเลี้ยงนกนี่เลี้ยงแข่งเนี่ย ไม่ใช่ใช้ทุนน้อยๆนะครับ ใช้ทุนเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะสร้างกรง หรือว่าพวกอาหารนกอะไรต่างๆเนี่ย ทีนี้มันแพงไปหมดแล้ว นะครับ ถ้าเจอภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ข้าวของใช่ว่าจะถูกไหมยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้น วันนี้ก็เป็นการโฮมนกวันที่สี่ นกยังไม่บินก็ปล่อยได้ทุกวัน แต่ถ้าวันไหนสังเกตว่ามันบินขึ้นท้องฟ้าสูงแล้วจับเป็นก้อนเป็นฝูง นะครับ อ่าเนี่ยควรจะหยุด หยุดโฮมสัก สองสามวัน เอาสามวันดีกว่าหยุดแล้วก็มาโฮมใหม่ เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราโฮมนกทุกวันเนี่ยนกมันจะมีความแกร่งในร่างกายอย่างหนึ่งละ แล้วก็ มีความกล้า กล้าที่จะบินไกล แต่เวลาบินไกลเสร็จเนี่ย การลงเป้าหมายเนี่ยมันยังไม่แม่นเหมือนนกเก่า นะครับ มันยังไม่แม่น ยิ่งไปเจอตอนเย็นๆอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าลมแรงเนี่ย มันจะลงไม่ได้นะครับเพราะลูกนกมันอ่อนประสบการณ์ ถ้าเป็นนักบินเขาเรียกว่าชั่วโมงบินน้อย นะครับ จะลงไม่ได้ พอลงไม่ได้เสร็จตอนเย็นเนี่ย ดวงอาทิตย์ก็ลับ ขอบฟ้าลงไปเรื่อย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  จนมืดเนี่ย มันก็ลงไม่ได้มันก็บินเตลิดเปิดเปิงไปเกาะ ที่ไหนตามกำลังที่มันจะไปได้ มันไม่ได้เกาะใกล้ๆกรงหรอกถ้ามันจับเป็นฝูงเนี่ยไปไกล บางทีก็ไปชนไปเฉียวมานะครับ บางทีก็บินในความมืดแต่บินไปไกลเลย เลยรัศมีเป็นสี่โลห้าโลนู่น นะครับ บางตัวก็เตลิดถึงสิบโล อย่างนั้นเสียหายแน่ เหลือไม่เท่าเก่าแน่ แล้วกลับมานี่ก็บาดเจ็บสาหัสมาหลายตัวครับเท่าที่เคย ทำสถิติไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการโฮมลูกนกเนี่ย มันก็ต้องมี วิธีการบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเงี้ย แดดร้อนๆอย่างเงี้ยแล้วมันมันยังบินกันไม่เก่งเนี่ยมันยังไม่กล้าบินเนี่ยปล่อยได้ทุกวันปล่อยไปเถอะ ปล่อยช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ อย่าปล่อยเช้าอย่าปล่อยเย็น ปล่อยอากาศเย็นๆเนี่ยมันจะบินสูงบินเที่ยว ให้นกเกาะหลังคาเนี่ยดีที่สุด มันจะเริ่มเรียนรู้มันจะซึมซับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับบางส่วนก็ขึ้นหลังคาได้แล้ว นกเนี่ยพอจับหลังคาได้เนี่ยก็ มีความมั่นใจแล้วเวลามันจะบินโผไปที่ไหนเนี่ย นะครับ มันก็มีหลังคาใหญ่เป็นเป้าหมายที่มันจะลง แต่ถ้านกจากแป้นเนี่ยแล้วขึ้นท้องฟ้าเลยเนี่ย จากหน้าทับเนี่ย ขึ้นท้องฟ้าเลยเนี่ย ผู้ที่ความเสี่ยงที่จะ หายมีสูง มันจะลงไม่ได้ ครับจะไม่กล้าลง เพราะว่าไม่เคยเกาะหลังคาใหญ่ พวกนี้จะบินเตลิดไปเรื่อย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  วนเวียนวนเวียนอยู่ในกรงเนี่ยจน จนมันลงไม่ไหวแล้วแล้วก็ ไม่รู้จะลงยังไงก็บินไปเรื่อยบินบินไปตาม กระแสลม ที่จะมาว่าเป็นลมอะไร ก็หลุดล่องหลุดอะไรไปเลยกลับยาก อาจจะมีกลับนะครับแต่ไม่ครบ อาจจะกลับมาได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันกลับมาไม่ได้เพราะด้วยความเป็นลูกนกมันยังอ่อนไป ประสบการณ์ไม่มี นะครับ ก็มีข้อแนะนำให้นักเลี้ยงใหม่ๆได้ได้ทราบข้อปัญหา ในการโฮมนกนะครับว่ามันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิด นะครับ ตอนนี้มันจะเกาะอะไรก็ช่างมันนะครับ อย่าไปไล่อย่าไป อย่าไปจัดระเบียบมันตอนนี้ อาหารนี่ก็ตากกันตลอดไม่ต้องห่วง เพื่อสุขภาพนก ครับบางตัวก็ ทนร้อนไม่ไหวก็รีบลงมาก่อนก็มีนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากแล้วครับ ร้อนจริงๆคนยังเป็นไข้เลยครับฝึกลูกนกเนี่ย โอเคนะครับ